สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในเกมการศึกษา วันนี้เราจะมาเล่นเกม หางอยู่ไหนนะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกม หางอยู่ไหนนะ กันเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ สัตว์ที่เด็กๆเห็นอยู่ คือตัวอะไรเอ่ย สุนัขนั่นเอง หางของสุนัขในภาพ คือหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ หางของสุนัขตัวนี้คือหางของ ในวงกลมสีแดงค่ะ มีเด็กคนไหนตอบถูกบ้างคะ ข้อที่ 2 สัตว์ที่เด็กๆเห็นอยู่คือตัวอะไรคะ นกนั่นเอง หางของนกตัวนี้คือที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือภาพที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะ คือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงนั่นเอง ข้อที่ 3 สัตว์ที่เด็กๆเห็นอยู่คือตัวอะไรคะ ม้านั่นเอง หางของม้าตัวนี้ คือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงข้างบน หรือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงข้างล่างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เป็นหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงข้างล่างนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เราสังเกตสัตว์ที่เห็น และหางที่อยู่ในวงกลมทั้งสองวง ว่าหางไหนมีความน่าจะเป็นมากกว่ากันค่ะ ข้อที่ 4 สัตว์ที่เด็กๆเห็นอยู่คือตัวอะไรเอ่ย หมูนั่นเองค่ะ หางของหมูตัวนี้ คือหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองนั่นเอง ข้อที่ 5 สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ปลานั่นเองค่ะ แต่เอ๊หางของปลาตัวนี้ น่าจะเป็นหางสีส้ม หรือหางสีดำคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คือหางสีส้มที่อยู่ในวงกลมสีแดงนั่นเอง ให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ และเด็กๆจะเจอคำตอบค่ะ ข้อต่อมา วัวตัวนี้ หางของเขา คือภาพที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือภาพที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ คือภาพที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองนั่นเอง ข้อต่อไป ตัวอะไรคะเด็กๆ สีเขียวเขียวมีฟันแหลมเต็มปากเลย จระเข้นั่นเองค่ะ จระเข้ตัวนี้ มีหางเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ต้องมีหนามเหมือนกันใช่ไหม เป็นภาพที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือภาพที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ คือภาพที่อยู่ในวงกลมสีแดงนั่นเอง ข้อต่อไป เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์ตัวนี้ มีชื่อว่าตัวอะไร ก้ามของเขา หนีบได้ด้วย และหางของเขาแหลมคม และมีพิษ เมื่อเด็กๆเจอ เด็กๆอย่าไปเล่น อย่าเอามือไปจับนะคะ จะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ และอยู่ให้ห่างจากสัตว์ตัวนี้ค่ะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่า แมงป่องนั่นเอง เป็นสัตว์มีพิษนะคะ แต่หางของเขาจะมีเหล็กแหลมและมีพิษ ภาพในวงกลมสีเหลือง หรือภาพในวงกลมสีแดง คือหางของเจ้าแมงป่องตัวนี้ค่ะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หางของเจ้าแมงป่องตัวนี้คือหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงนั่นเองค่ะ ข้อต่อมา อุ๊ย สัตว์ตัวนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร อาศัยอยู่ที่ไหนคะ มีเด็กคนไหนทราบบ้าง สัตว์ตัวนี้ชื่อ ม้าน้ำค่ะ อาศัยอยู่ในน้ำ ปากของเขาจะยาว และหางของเขาจะยาว ม้วนงอ แต่ว่าหางของเขาอยู่ไหนนะ ใช่หางที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง หรือเป็นหางที่อยู่ในวงกลมสีแดงคะ เด็กๆลองสังเกตสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ หางของเจ้าม้าน้ำตัวนี้คือหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตรูปร่างลักษณะนะคะ จะทำให้เด็กๆทราบข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ สัตว์ตัวนี้อาศัยในน้ำ มีชื่อว่า แมวน้ำนั่นเอง หางของเจ้าแมวน้ำตัวนี้เป็นหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองข้างบน หรือเป็นหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองด้านล่างคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตสีผิวของแมวน้ำนะคะ ว่าเขามีสีผิวออกดำเทาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหางของเจ้าแมวน้ำตัวนี้ต้องเป็นหางที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง ด้านบนหรือด้านล่างคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ด้านบนนั่นเอง จบเกมแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกม หางอยู่ไหนนะ เด็กๆได้ใช้ทั้งวิธีการสังเกต และเปรียบเทียบภาพสัตว์กับหางแต่ละหาง ว่าหางไหนเป็นหางของสัตว์ชนิดนั้น สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับวันนี้คุณครูจะต้องขอตัวเด็กๆลาไปก่อน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเกมการศึกษาหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ